สนธิกำลังร่วมตรวจค้นตามหมายศาลได้แต่ของกลาง ผู้ต้องหาหลบหนีไปได้ เมื่อเวลา 6:30 น. ภายใต้การอำนวยการของนายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายนพพร เรืองสว่าง นายอำเภอเวียงสา นายจวน จันเครื่อง ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง อำเภอเวียงสา สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อำเภอเวียงสาที่ 5 ร่วมกับตำรวจชุดสืบสวน สภ.เวียงสา หน่วยป้องกันรักษาป่า จังหวัดน่าน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ จังหวัดแพร่ สาขาแพร่ที่ 3 เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดน่าน หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ 13 ได้ร่วมกันล้อมตรวจค้นตามหมายค้นของศาลจังหวัดน่าน บ้านนายวิชัย ท้าวรุ่งโรจน์ เลขที่ 197 หมู่ 6 ตำบลยาบหัวนา อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ซึ่งมีพฤติการณ์เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด จำหน่ายยาเสพติด ลักลอบแปรรูปไม้หวงห้าม และผลิตอาวุธปืน เมื่อถึงที่หมายเจ้าหน้าที่ได้เรียกผู้อยู่ในบ้าน และแสดงหมายค้น นายวิชัยผู้ต้องสงสัยได้ทำการวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้วิ่งตามเพื่อจะจับกุมแต่ไม่ทัน เนื่องจากนายวิชัยผู้ต้องสงสัยชำนาญเส้นทางกว่า หลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจค้นบริเวณใต้ถุนบ้าน ในบ้าน และบริเวณรอบๆ บ้าน พบของกลาง 1. อาวุธปืนลูกซองยาว 1 กระบอก 2. เครื่องกระสุนปืนลูกซอง 3 นัด 3. เลื่อยโซ่ยนต์ 1 เครื่อง พร้อมโซ่ บ่าเลื่อน 4. ลูกกระสุน 9 มม. จำนวน 18 ลูก 5. ลูกกระสุน .38 จำนวน 7 ลูก 6. ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 จำนวน 84 เม็ด 7. สิ่งเทียมอาวุธปืนจำนวน 1 8. ไม้หวงห้ามแปรรูปแล้วจำนวน 1 จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน พร้อมได้นำของกลางทั้งหมด และผู้ต้องหาส่ง สภ.เวียงสา เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News24 ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน